ครับผมสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 7 สิงหาคมนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้บิ๊กจอร์สจะมาเดินชิปสูตรบาคาร่านะครับตามสไตล์ของบิ๊กจอร์สเองนะครับ ก่อนอื่นเลือกโต๊ะก่อนแล้วกันนะครับ เอาโต๊ะ4แล้วกันครับไพ่ใหม่ไปเลยครับ สัญญาณเน็ตอาจจะไม่ค่อยดีนะครับวันนี้บิ๊กจอร์สอัดอยู่ในห้องน้ำนะครับ <laughs> ทันไหมครับไม่ทันครับ เว็บที่บิ๊กจอร์สเล่น ยูฟ่าโมฟันนะครับเล่นที่ไหนก็ได้ครับขอแค่มีโทรศัพท์ โอเคครับ player 4 bank 5โอ้โหกดไม่ทันเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ สูตรของบิ๊กจอร์สแทงตัวติดนะครับ เบิ้ลชิปครับ บิ๊กจอร์สมีกลุ่ม VP นะครับ กลุ่ม VP ของบิ๊กจอร์สมีทั้งการ วิเคราะห์บอลเทคนิคการเดินชิปบาคาร่า และสูตรเทคนิคอื่นๆในเกม ที่เราจะเล่นมีทุกอย่างครับ add ไลน์บิ๊กจอร์สได้เลยครับ เข้ากลุ่มฟรีครับ โอเคเปิดไพ่ครับ สัญญาณเน็ตไม่ดีเลยอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ที่เรารู้ player ไม่มีแต้มแล้วครับโอเคผ่านครับเปิดแรกครับ อยู่ในห้องน้ำครับสัญญาณไม่ค่อยดีครับ <laughs> เล่นที่ไหนก็ได้ครับอยู่ฟ้าโมฟันขอแค่มีโทรศัพท์ครับ จุดแรกเราผ่านไปแล้วนะครับดึงครับเหมือนเดิมครับ เราสามารถเดินตัวละ100 200 300ได้เลยครับแล้วแต่เราได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องตัวละ50เหมือนบิ๊กจอร์สนะครับอันนี้แค่เป็นแนวทางเฉยๆครับ เดี๋ยวบิ๊กจอร์สแทงไพ่เสร็จบิ๊กจอร์สก็ ไปเล่นแทงบอลต่อครับ เดี๋ยวตอนนี้อยู่ในห้องน้ำครับขอ เล่นไพ่ก่อนแล้วกัน ไม่รู้มัวแต่โมครับป๊อกเก้าไปเลยครับ banker ใช่ไหม งงครับ อะไรอะงง น่าจะใช่นะ ไม่เป็นไรครับ ดึงไปเรื่อยๆครับ กลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์สนะมีทั้ง การวิเคราะห์บอลเทคนิคการเดินชิปบาคาร่าครับมีทุกอย่างครับ เข้ากลุ่มฟรีครับ JOSS_88 นะครับไลน์บิ๊กจอร์ส add มาได้เลยครับ โมเตโมครับชนะอีกแล้วครับ ไปใหญ่แล้วครับ กี่ตัวแล้วเนี่ย3ตัวแล้วครับ วันนี้บิ๊กจอร์สน่าจะเก็บประมาณ 4-5 จุดครับ เข้าน้ำเสร็จพอดีครับ ออกไปแทงบอลต่อครับ <laughs> โอเคครับดึงไปเรื่อยๆครับ ไม่เสียไม่โตครับ <laughs> ท้ายคลิปเดี๋ยวบิ๊กจอร์สทิ้ง ID Line ของบิ๊กจอร์สไว้นะครับ ใต้คลิปก็มีลิงก์เข้าและลิงก์ ID Line ของบิ๊กจอร์สนะครับใต้คลิปครับ โอเคครับเปิดไพ่ครับ อะไรครับไม่รู้เรื่องเลยครับ player ชนะ9แต้มครับ สัญญาณเน็ตไม่ดีเลยครับในห้องน้ำ ไม่เป็นไรครับแก้ไขได้ครับ น้ำเงินลอยใช่ไหมน้ำเงินลอยเราแทงน้ำเงินครับ บิ๊กจอร์สไม่เชื่อครับ กลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์สเข้าฟรีนะครับ add ไลน์มาได้เลยครับ คนไหนชอบ เล่นบอลหรือชอบเล่นบาร์ add ไลน์มาคุยกันได้เลยครับมีพูดคุยตลอด 24 ชั่วโมงครับ กลุ่มไลน์ครับ add มาได้เลยครับ player 7ครับ bank 2ครับตอนนี้ โป๊4ครับไม่ทันครับบอกแล้วไงครับน้ำเงินลอยเหรอครับเจอบิ๊กจอร์สดึงครับ ดึงร่วงหมดครับ ตอนนี้เก็บมาได้กี่ตัวแล้ว4ตัวครับ อีกตัวหนึ่งแล้วกันครับ เรากลับมาเดินจุดละ50เหมือนเดิมครับ ต้องขออภัยนะครับเสียงไม่ค่อยดีเลยครับเมื่อคืนเมาหนักไปหน่อยครับ โอเคครับ เปิดไพ่ครับหมดเวลาแล้วครับอย่าเพิ่งเต้นครับ dealer ครับ1แต้ม play 4แต้ม play ครับตอนนี้โอ้โหไม่น่าแซว dealer เลยครับ โดนแดกครับเปิดนี้9หลังครับ banker เรามาดึง banker ครับตอนนี้ เบิ้ลชิปเข้าไปเป็น100ครับ เก็บเวลาประมาณ 4-5 จุดก็น่าจะพอครับไม่ใช่วันนะครับเที่ยวละรอบละครับเข้ามาทีนึงเก็บ 4-5 จุด 4-5 จุดแค่นี้ก็พอแล้วครับ เข้าน้ำทีนึงเก็บ4จุด5จุดพอครับ ตามสไตล์บิ๊กจอร์ส โอเคเปิดไพ่ครับ6แต้มแบงค์ครับตอนนี้เป็นต่ออยู่ครับ สบายครับ แหม่มคิงเอทเอ้ยไม่ใช่ยักษ์แหม่มคิงครับ player ต้องเล่น9เกแล้วเนี่ยครับ โอเคครับบิ๊กจอร์สเก็บมาประมาณ5จุดครับ ก็พอแล้วครับเดี๋ยวออกจากห้องน้ำนะครับ ออกไปแทงบอลต่อครับตอนนี้บอลเยอะมากครับวันนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์สนะครับ แอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยเลยครับ joss_88 นะครับ และเพื่อนๆคนไหนสนใจ ที่จะ สมัครนะครับสมัครเว็บหรือสมัครยูก็ติดต่อบิ๊กจอร์สได้เลยครับ เดี๋ยวบิ๊กจอร์สแนะนำให้ครับ สำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สก็ต้องขอตัวก่อนนะครับอ้อลืมไปเว็บที่บิ๊กจอร์สเล่นนะครับมีโปรครับ ของยูฟ่าโมฟันนะเขามีโปรครับ คืนยอดเสีย 5% ทุกวันครับ เรื่องการเงินครับของเขาชัวร์ครับบิ๊กจอร์สเล่นมาหลายปีแล้วครับ ชัวร์ครับฝากถอน auto ครับ ไม่มีบาทเดียวก็ไม่มีหักเราครับชัวร์ครับ เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันครับออกจากห้องน้ำกันครับ สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บิ๊กจอร์สนะครับไปแล้วครับ